ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ ว่าแขกรับเชิญคนต่อไปที่จะมาเนี่ยเรียกว่าเป็นพ่อทุกสถาบันเลย
หล่อพระเอก
เฮ้ยพี่ขายของได้นะเนี้ย
ไม่ได้
<laughs> เรียกว่าเป็นพ่อทุกสถาบันจริงๆแล้วการแสดงเนี่ยนะเป็นปรมาจารย์ไม่มีใครสู้เขาได้จริง
อยู่ดิครับออกจะออกทีวีเราเอาน้ำตา
ๆนะคะ แต่ว่าล่าสุดไม่อยากจะเชื่อเลย มีเรื่องสะเทือนวงการเลยนะ เพราะว่าไปเจอนักแสดงรุ่นน้องค่ะ
ค่ะ
ทักแรงมาก แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไปถามเจ้าตัวดีกว่าอาหมูดิลกสวัสดีค
สวัสดีค่ะหมู
สวัสดีครับ
่ะ
มีใครทักอาหมูอะ
เนี่ยเขาบอกทักแรงมากด้วยหนูแบบต้องรีบถามเลยเนี่ย
เออ
ทักว่า
เรื่องอะไรคะ
เขาทักว่า
ทัก
เฮ้ย ทำไมตัวจริงอะหล่อเหมือนพระเอกเลยนี
จริงปะเนี่ย
่
โอ้ยเขาคงไม่รู้หรอกว่าคำพูดนี้จะเปลี่ยนชีวิตอาหมูไปตลอดกาลเลย
เฮ้
จริงเหรอคะอ
ย
เฮ้ยบูมเบน
า
ต่อไปนี้เนี่ยนะต่อไปเนี่ยถ้าหมูมีท่าทีลืมตัวหรือเหลิงเนี่ยต้องช่วยเตือนอานะ
อันนั้นแน่
เออ
เราจะเหลิงเรื่องอะไรคะ
<laughs> จ้ะทั้งหมดแหละมันก็มามันก็มาจากการดูแลตัวเองของอานะที่ทำให้อาแบบอายุมาปลายๆแล้วก็ยังโอเคอยู่ประมาณนี้นะครับอย่างวันนี้อ่ะตรงๆเลยอาหมูก็จะมาพูดเรื่องเซรั่ม
แน่ ค่ะ
ที่อาหมูใช้อยู่ในทุกๆวันกับผิวหน้า คุณผู้ชมครับขอเวลาแค่ไม่กี่นาทีนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องลองฟังดูก่อนถ้าคิดว่าดีและน่าสนใจนะครับค่อยตัดสินใจ ใน สี่ห้า ปีทั้งเบนซ์ทั้งบูมทั้งคุณผู้ชม เห็นหน้าผมเนี่ยก็คงคิดถึงอย่างเดียวนะครับกับหน้าจอทีวีแบบนี้คือไตรลาจีน่าเซรั่มกระปุกแดงเก่งเรื่องริ้วรอยและดูแลความชุ่มชื้นบนผิวหน้าครับ ที่พูดจนถึงวันนี้เนี่ยเพราะว่าไตรลาจีน่านั้นดีจริงๆนะครับสำคัญที่สุดก็คือวันนี้ไตรลาจีน่านั้นมีสูตรใหม่นะครับ ตัวนี้เลยน้องเบนซ์น้องบูมคุณผู้ชมครับนี่คือไตรลาจีน่า
ค่ะ
สิบสอง เอ็กซ์ ครับอาหมูเนี่ยดีใจและภูมิใจทุกครั้งเลยที่ได้แนะนำตัวใหม่ตัวนี้เพราะว่าเขาพัฒนาสูตรมากว่า ห้า ปี หลากหลายสูตรเลยครับกว่าจะลงตัวมาเป็น สิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้
ค่ะ
นั่นหมายความว่าผ่านการทดลองรับการรับรองในแลบแล้วว่าไม่มีการระคายเคืองนะครับต่างจากเดิมและดีกว่าเดิมอย่างไรล่ะ เขาพัฒนาเอกลักษณ์
อืม
ของไตรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้ขึ้นมานะครับเรียกกันเป็นภาษาวิชาการเรียกว่า
ค่ะ
ไฟว์ ดี Matrix Colla หมายถึงอะไร
อืม
หมายถึงว่าเขาคุณสมบัติก็คือว่าริ้วรอยแนวตั้งนั่นคือหว่างคิ้วหรือร่องแก้มหรือว่าริ้วรอยแนวนอนก็คือหน้าผากหรือตีนกาใต้ตาเนี่ยจะค่อยๆแลดูเบาบางค่อยๆแลดูจางลงภายใน สิบสี่ วันอันนี้ไม่ได้พูดลอยๆนะครับแลบการันตีมานะครับเพราะเพิ่มสารสกัดอีกตัวที่สำคัญเข้ามามาจากดอกโฮย่าเพราะฉะนั้นไตรลาจีน่าตัวเดิมที่คุณผู้ชมชื่นชอบบอกว่าชุ่มชื้นแล้ว
ค่ะ
สิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้บอกเลยว่าชุ่มชื้นกว่าเดิมหลายเท่าครับและยิ่งใช้ต่อเนื่องสักระยะหนึ่งชุ่มชื้นขนาดที่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะลืมทาติดต่อหลายๆวันเนี่ยหน้าก็ยังคงให้ความชุ่มชื้นอยู่เพราะว่าพิเศษจริงๆนะครับสูตรใหม่เนี่ยเพราะว่าได้ลองมาแล้วกับตัวเองนะครับ
อืม
สิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้ยืนยันครับ confirm กล้าพูดครับดีกว่าเดิมหลายเท่า
อืม
ปีนี้เนี่ยอาหมูอายุหกสิบเจ็ดแล้วอะครับ
เฮ้ย
คุณผู้ชมครับอายุไปไกลแล้วนะครับ และไตรจีน่าเขาให้ผิวผมมาแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่าโอเคไหมครับด้วยไตรจีน่าใครยังไม่เคยลองผมต้องขอท้า
อืม
ถ้าคุณได้ลองคุณจะรู้เลยว่าผมพูดจริงนะครับด้วยไตรจีน่าและใกล้สิ้นปีเข้ามาทุกทีพฤศจิกาธันวาแล้วนะครับคุณผู้ชมต้องถามแล้วครับว่าเรามีของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองหรือฝากคนที่เรารักหรือยัง ถ้ายัง ถ้ายังนะครับโปรวันนี้นี่ ตบเข่าเลย
ขอแบบปังๆนะคะอาขา
โอ้โฮ
เหมาะมากเลยตบเข่าเลยโปรตบเข่านะครับเป็นโปรที่คุณเลือกจัดได้ตามใจชอบนะครับ
อืม <laughs> ค่ะ อืม
กติกามีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นเองคือโทรมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับ เรื่องเงินสบายๆครับเงินไปจ่ายอ้าวอ่ะจ่ายเดือนหน้าก็ได้อ่ะ
โอ้โ
อุ้ย
สำคัญคือจองให้ทันครับจองให้ทันโทรมาเลยครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
ฮ
ไลน์ แอทไตรจีน่านะครับเราเปิดให้สองร้อยสายนะครับนี่ครับสองกระปุกใหญ่นะครับแล้วก็ให้เซรั่มหนึ่งพกพานะครับแล้ววันนี้อย่างที่บอกพิเศษคือให้คุณเลือกได้ระหว่างรับเพิ่มระหว่างโฟมนะครับโฟมล้างหน้าหรือว่ากันแดดอีกหนึ่งชิ้นทั้งหมดนี้เซ็ตใหญ่เกือบหมื่นนะครับราคาเต็มแต่จ่ายเพียง
อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองครับโปรนี้ส่งฟรีอ่ะหูเลยบูม
โอ้
รูดบัตรได้เก็บเงินปลายทางก็ได้บูม
ค่ะ
รีบโทรมาเลยเบนซ์
ว้าวมากอะอา
คุณผู้ชม รีบโทรมาเลยนะครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับและไม่ว่าเราจะเลือกโฟมเบนซ์บูม
ค่ะ
จะเลือกโฟม
บูมเลือกโฟมแต่ว่าบูมก็
หนู
บูมอยากได้ทั้งอันนะเอาเอางี้ดีกว่าบูมสั่งสอง
เ
สองชุด
อ่า
ออสอง
จ้ะ
ยังยังไงก็คุ้มเบนซ์คุ้มยังไงเพราะว่ามันขายดีทั้งคู่นะ
ชุดดีสุด ค่ะ อืม
โฟมเนี่ยปกติเขาแยกขายนะคุณผู้ชมลองคิดดูคิดอ่ะคิดช้าๆนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย
ค่ะ
บาทนะครับล้างเครื่องสำอางอย่างที่คุณปุ๋ยนิทัศน์เขาล้างอ่ะนะครับ
อืม
ในขวดเดียวเนี่ยนะครับเนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ย หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับโฟมเนี่ยล้างได้เกลี้ยงเลยนะครับส่วนกันแดดตัวนี้ก็ดีนะครับแยกขายก็
ค่ะ อืม
หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนื้อเขาบางเบากลืนไปกับผิวหน้าได้ดีมากแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
อืม ใช่
ค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกเอ๊ะจะเลือกอะไรดีล่ะเพราะโปรให้ที่ให้คุณเลือกได้แบบนี้ หนึ่งปีใกล้ปีใหม่แล้วนะครับมีแค่ไม่กี่ครั้งนะครับรีบโทรมาเลยครับตอนนี้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดมาจองไว้ก่อนนะครับสองร้อยสายตอนนี้สายเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
เหลือร้อยสายแล้วนะครับโอ้
ไอ้ ร้อยสายสุดท้าย
สองกระปุกใหญ่นะครับแล้วก็เซรั่มอีกหนึ่งพกพาเท่ากับได้เซรั่มสามแล้วก็เรื่องรับเพิ่มระหว่างโฟมหรือว่ากันแดดดีนะครับทั้งหมดนี้ปกติเกือบหมื่นจ่ายเพียง
ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับเซตนี้ยืนยันนะครับใช้ได้นานถึงสามหรือสี่เดือนนะครับหารเฉลี่ยมาแล้วนะครับราคาดีมากเลยเช้าสิบห้าบาทเย็นสิ้บห้าบาทเลย
โอ ค่ะ
จองเลยอ่ะ ปังไม่ไหวบูมอ่ะสองชุดแน่นอน เพราะว่ากระปุกหนึ่งอ่ะให้มามีป๊าป๊าบูมอาม่าอากงหุ้ยไม่พอกันต้องสามชุดแหละหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
โอ้จริงปกติเขาไม่ให้เลือกของแถมนะ
ใช
เขา
่
ใช่แต่อันเนี้ยเลือกได้
จัดมาเป็นเซตเออ นี่เลือกได
แถมเข้มข้นกว่าเดิมด้วยนะครับประหยัดขึ้นด้วยเพราะใช้ในจำนวนที่น้อยลง
้ อืม ค่ะ
บางคนใช้ได้นานห้าเดือน
โอ้
นะครับ
โอ
โห
ห้าเดือนเล้ยนะครับ
อะไร
ค่ะ
ภรรย
นะคะ อะไรนะคะสายจะหมดแล้ว
จะหมดแล้วเหรอ
ขอเพิ่มเป็นเวลาเหอะอา
อ้าว
เพราะว่ามันปลายปีแบบนี้คริสต์มาสอ่ะเราก็เป็นซานต้า
คริสต์มาส
เรา
โอ
ค่ะ
ก็เป็นซาน้ต้าหน่อยสิคุณอา
ครับมันใกล้คริสต์มาสแล้วนะครับคริสต์มาสแล้วเลือกได้เลยนะครับยังไงสายก็ไม่พอจัดให้เลยครับใกล้คริสต์มาสแล้วสิบนาทีแบบไม่จำกัดสายครับ
คริสต์มาสอ่ะ ฮูเร่ นี่แหละหล่อเหมือนพระเอกตัวจริงเลยค่
เน่
โอ้โห
ะ
ใจดีด้วย
เนี่ยครับ
อืม
ยังไงก็ต้องจัดนะครับอ้าวคุณผู้ชม คิดดูนะครับแต่ละจีน่าเขาให้ผลลัพธ์ยังไงลองย้อนไปดูหน้าผมนะครับหน้าหมูอ่ะเคยโทรมบูมเบนดูสิ
อื
เคยโทรมเคยพังอ่ะนะครับตอนนั้นตอนที่ละเลยไม่ใส่ใจมันก็โทรมแบบนั้นนะครับตอนนี้พอค่อยๆฟื้นฟูด้วยแต่ละจีน่าทาทุกวันเลยไม่มีวันไหนเลยที่ไม่ทานะครับก็กลับมาได้ในวัยหกสิบเจ็ดพอใจมากๆเลยครับปกติเนี่ยนะครับแยกขายเนี่ยปกติกระปุกละ
ม ค่ะ
สามพันห้าร้อย นะครับด้วยสูตรที่เข้มข้นปรับแล้วเป็น สิบสอง เอ็กซ์ สารสกัดที่มากขึ้นเรายังไม่ขึ้นราคาเลย
อ
นะครับ
ื
ไม่ว่าค่า
ม
จี ดี พี ประเทศจะเป็นอย่างไรนะครับเราก็ยังขายอยู่ สองเก้าเก้าศูนย์ อยู่เหมือนเดิมโทรมาที่
นี่
หนึ่งห้าห้าเจ็ด หรือ ไลน์ แอด ตาราจีน่านะครับ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ครับโทรมาที่
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
<laughs>
ครับหรือ ไลน์ แอด ตาราจีน่านะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
สองก็เรียกความสนใจครับสองกระปุกใหญ่นะครับแล้วก็หนึ่งพกพานะครับและให้เลือกได้ระหว่างโฟมหรือกันแดดอีกหนึ่งชิ้นทั้งหมดเกือบหมื่นนะครับแต่จ่ายเพียง
อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
และไม่ว่าแต่ละจีน่าเปลี่ยนสูตรอย่างไรสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เปลี่ยนเลยคือพรีเซนเตอร์
อืม นี
ในภาพนี้ที่ขึ้นมาเนี่ย
่ ค่ะ
อยู่ครบกันทุกคนเลยนะครับการันตีนะครับ
อืม ค่ะ
ถึงห้าเจ็ดเจ็ดหรือและตาราจีน่านะครับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับสองกระปุกใหญ่นะครับทั้งหมดนี้เกือบหมื่นจะจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเพื่อนๆทั้งหลายนะครับที่ใช้ตามผมนะครับใช้ตามคุณเบนซ์นะครับใช้ตามทุกคนเลยนะครับเจอโปรวันนี้เข้าไปเนี่ยโทรกันสายไหมเพื่อนๆกลุ่มไลน์ทุกทุกไลน์นะครับรีบโทรให้ทันเหลืออีกประมาณแปดนาทีนะครับโทรให้ทันที่ หนึ่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด รีบโทรมาเลย
บางคนกด เอ๊ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดทำไมสายไม่ว่าง กดทิ้งไว้ได้นะ
กดทิ้งไว้
เบอร์ก็จะไปขึ้นตรงนู้น
ครับ
แล้วก็สแกน
รายการดำเนินไปเราก็โทรได้
ค่ะ สแกน คิว อาร์ code ได้เอาไปซะแล้วนะคะ เห็นไหมล่ะอย่างเร็วเลยนะ
ครับ
รีบเลยแล้วกันโปรนี้เด็ดมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณอาหมูมาก
ขอบคุณ
ๆ นะ
คะ
ครับขอบคุณ
คะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะค
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ะ
ช่วงหน้าสองดีเจยังอยู่กับเรานะคะ รวมถึงขนมจากบ้านของดีเจโกด้วย
ค่ะ อุ๊ย
เดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บ Show จบแล้ว อย่าลืมกด subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ติ้ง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 